ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจันทร์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคมนะคะ ปี 2565 นะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะเกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกคนนะคะโดยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับการสับไพ่ของอาจารย์ทั้งหมด 9 ครั้ง อธิษฐานในเรื่องความสำเร็จต่างๆ ที่คุณปรารถนาเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมถึงปลายเดือนนะคะ เรื่องการงาน การเงินโชคลาภความสำเร็จหรือความรักที่คุณปรารถนาให้สมหวังนะ ถ้าพร้อมแล้วเราอธิษฐานจิตไปพร้อมกัน หลังจากนั้นอาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด9สับไพ่9ครั้ง แล้วก็เลือกไพ่12 ใบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วชาวราศีเมถุนคะ เราเริ่มเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นนะคะก็จะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบค่ะ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ การทำนายแบบนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดนะ ถ้าว่าใครฟังแล้วก็ต้องการรับฟังคำทำนายแบบส่วนตัวกับดวงชะตาของตนเองกับเรื่องราวกับคำถามกับปัญหาต่างๆในเรื่องการงานการเงินธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องของความรักโชคลาภความสำเร็จก็สอบถามเข้ามาค่ะ ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ โอเค เรียบร้อยค่ะ 12 ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราก็จะเรียงไพ่นะคะ แถวบน 6 แถวล่าง 6 นะคะ การดูดวงแบบนี้นะคะ เรามาทราบนิสัยใจคอของชาวราศีเมถุนกันก่อนนะ ชาวราศีเมถุนคะคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะ ความเป็นลมบอกเลยค่ะว่าทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์แปรปรวน ความรู้สึกก็แปรปรวนนะ ไม่ค่อยนิ่ง ขึ้นขึ้นลงลงปรับเปลี่ยนได้ตลอดหากมีอะไรที่มันดีกว่าหรือทิศทางดีกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคุณแบบเป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงไวก็ได้ แต่ฉลาดค่ะเรียนรู้ไวปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายนะ นี่คือความเป็นลมนะ คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็ไพ่ประจำราศีเมถุนคือไพ่ The Love เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของภาพลักษณ์ของตนเองในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวการนำเสนอนี่คือความเป็นเมถุนนะ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดมากกับเรื่องที่อยู่รอบตัวค่ะ นี่คือความเป็นไพ่ประจำราศีและธาตุกำเนิดค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ตัวตนคุณค่ะว่า8ไม้เท้ามา ถ้าตัวตน8ไม้เท้ามาบอกเลยนะคะว่าชาวราศีเมถุนคะขอให้คุณเตรียมพร้อมรับความโชคดีที่จะเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง8ไม้เท้าคุณสังเกตไหมคะว่า มาจากฟ้าเลยเป็นไม้เท้าไม้เท้าคือเรื่องการงานนะไม้เท้าคือเรื่องการเงินไม้เท้าคือเรื่องของความสำเร็จหรือการกระทำคือพูดง่ายๆว่าทุกๆเรื่องจะเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงเหมือนฟ้าประทานความสำเร็จอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นจากที่คุณรอคอยมานานจากที่คุณติดต่อมานานแล้วมันยังไม่ลงตัวมันยังไม่ได้เอาแต่ข่าวว่าในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะจะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะให้เตรียมความรับความโชคดีไว้ได้เลยนะในเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะต่อไปค่ะเรามาเรื่องของการงานนะว่าไอ้ความโชคดีเนี่ยโชคดีเรื่องอะไรบ้างเนาะทิศทางการงานการกระทำตำแหน่งที่10คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าถ้าหนึ่งไม้เท้ามาเห็นไหมคะว่าไม้เท้าคือเรื่องงานอีกแล้ว มีมือปริศนายื่นออกมาจากเมฆเลยนะคะไม้เท้าก็มีใบไม้ผลิดอกออกผลเพราะฉะนั้นเนี่ย หมายถึงทิศทางจะมีอะไรจะมีการกระทำอะไรบางอย่างพบช่องทางโอกาสบางอย่างสมัครงานไว้ติดต่องานไว้ก็จะได้รับเลือกได้รับเข้าทำงานสัมภาษณ์งานไว้ก็จะมีข่าวดีเรื่องการงานยื่นเสนอโปรเจกต์ต่างๆไว้ก็จะได้รับข่าวดีจะมีผู้หยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้แบบที่คุณไม่ได้คาดการณ์มาก่อนไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนหนึ่งไม้เท้าคือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำที่เรารอคอยเป็นโอกาสช่องทางใหม่ๆข่าวดีเรื่องการงานดวงการงานเปิดทางแต่คุณต้องหยุดลังเลนะเพราะตัวคุณเองจึงยังติดในเรื่องของความกังวลไม่มั่นใจว่าไอ้โอกาสเหล่านี้มันเป็นเรื่องดีๆสำหรับเราอยู่ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราผิดหวังมาเยอะเรากังวลมาเยอะหรือเราล้มเหลวมาเยอะเพราะฉะนั้นต้องบอกตัวเองนะคะว่าคุณต้องไปต่อนะกับโอกาสที่เกิดขึ้นนะเพราะถ้าคุณเป็นไพ่ที่ดีเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างแต่ใจเราเองค่ะมีความลังเลอาจจะเป็นเพราะว่าคนในครอบครัวในบ้านหลังเดียวกันญาติพี่น้องหรือพ่อแม่เราเนี่ย กังวลหรือห่วงใยเรามากจนทำให้เรา ไม่มั่นใจก็ได้เขาห่วงใยความรู้สึกเขาอาจจะแบบให้คุณรู้สึกว่า ต้องการส่งกำลังใจให้คุณแต่ทำให้คุณเกิดความกังวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย5ดาบคือคนในครอบครัวทำสร้างความกังวลใจให้กับเราหรือเขาห่วงใยเราจนทำให้เรากังวลใจไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกตัวเองนะคะขอให้มั่นใจในตัวเองกับการตัดสินใจกับโอกาสที่เกิดขึ้นหยุดลังเลหยุดกังวลหยุดสงสัยกับโอกาสที่เข้ามาและขอให้ลงมือทำให้เต็มที่นะคะเปิดใจเรียนรู้นะคะเด็กถือไม้เท้าคือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างแดนต่างประเทศอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องเดินทางไกลไกลจากครอบครัวไกลจากญาติพี่น้องก็ได้ทำให้ญาติพี่น้องเกิดความกังวลใจเป็นห่วงเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจเตรียมพร้อมดีๆนะคะเพราะตำแหน่งความสำเร็จเป็นวงล้อคือดวงชะตาจะหมุนวนจากที่รอคอยมานานและไม่มีทิศทางจังหวะนี้ล่ะค่ะช่วงกลางเดือนนี้ล่ะค่ะคุณจะมีข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นมีความสำเร็จมากมายความสำเร็จแบบที่คาดไม่ถึงนะคะอาจจะเป็นเรื่องการติดต่อที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยหรือเป็นเรื่องของเงินก้อนใหญ่ที่เรารอคอยมานานหรือเป็นลักษณะของงานโปรเจกต์ยักษ์ งานใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะงานใหญ่ๆหรือเป็นลักษณะของบริษัทใหญ่ๆที่เราเคยติดต่อเอาไว้และรอผลการตอบรับครั้งนี้ละค่ะจะได้รับข้อเสนอพิเศษจะได้รับโอกาสพิเศษวงล้อโชคชะตาก็คือเป็นความสำเร็จที่เป็นลักษณะคือสำเร็จแบบรอบทิศทางและเป็นดวงชะตาที่คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นทิศทางการงานดวงเปิดทางแต่ต้องหยุดลังเลกังวลเนาะอย่าสับสนวุ่นวายใจกับตัวเองว่าเราจะทำได้หรือไม่ขอให้มั่นใจตัวเองนะคะโอกาสมาถึงแล้วลงมือทำให้เต็มที่ค่ะต่อไปเราเรื่องของรายรับรายได้สิ่งที่รับมานะคะคุณจะได้ไพ่สามไม้เท้าถ้าสามไม้เท้าอาจารย์มองว่าทิศทางในเรื่องของรายได้หลังจากนี้ค่ะจะมีทิศทางที่ดีขึ้นคุณจะเริ่มมองออกแล้วว่าจะทำแบบไหนอย่างไรเพื่อให้มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องและส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายรับที่มาจากการติดต่องานต่างประเทศรายรับที่มาจากแดนไกลต่างประเทศหรือการขนส่งหรือเป็นรายรับรายได้ที่คุณได้วางแผนเตรียมการเอาไว้เป็นรายรับรายได้ที่คุณได้ติดต่อเรื่องการงานต่างๆไว้ก่อนหน้านี้ติดต่อประสานงานพูดคุยอะไรไว้ก่อนหน้านี้และครั้งนี้นะคะเกิดผลลัพธ์ที่ดีเกิดความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องการซื้อขายที่ดินก็ได้เป็นลักษณะเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะของเงินที่เข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะคะแต่ก็มาจากการที่เราได้ทำหรือติดต่อเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะรายรับมาดีรายจ่ายมาแต่อาจารย์มองว่าเป็นการจ่ายเพื่อต่อยอดนะคุณกำลังวางแผนลงทุนต่อยอดอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานของคุณต่อไปแต่ไม่ท้ามาฉับพลันและจ่ายฉับพลันเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะสี่ถ้วยเนี่ยขอให้มั่นใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำในเวลานี้นะเปิดใจแล้วก็มั่นใจตัวเองแล้วลงมือทำให้เต็มที่เพราะความสำเร็จดวงชะตาเริ่มเปิดทางแต่ถ้าเรายังติดเบรกตัวเองโดยการแบบหยุดแบบกังวลนะว่าจะไปต่อดีจะเอายังไงโอกาสที่คนหยิบยื่นมาให้เนี่ยเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยก็หยิบยื่นมาแต่คุณยังปิดกั้นอยู่เนี่ยค่ะหนึ่งถ้วยมือปริศนาก็ยื่นมานะนี่ก็ยื่นมานะเป็นหนึ่งเป็นการเริ่มต้นแต่ตัวคุณเองกอดอกหนึ่งในการกอดอกเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของการไม่เปิดใจแบบ 100% หรือไม่มั่นใจกับตัวเองที่อุ๊ยทำไมช่วงนี้ฉันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายแต่ขอให้บอกตัวเองนะคะว่าโอกาสดีๆเหล่านี้มาถึงคุณเมื่อคุณมีความพร้อมอ่ะไม่ได้มากันง่ายๆเพราะฉะนั้นก็โอบรับไปเลยค่ะเนาะแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะหยุดลังเลหยุดสงสัยและก็ทำให้เต็มที่นะเพราะฉะนั้นดวงการงานเปิดทางดวงการเงินเปิดทางแล้วก็หยุดกังวลหยุดลังเลสงสัยกับตัวเองได้แล้วนะคะต่อไปค่ะเรามาเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะ9ถ้วยความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของการ ใส่ใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมั่นใจในเรื่องของความรักที่แสดงออกต่อกันแต่ก็เพิ่มเติมหน่อยนะคะก็ขอให้รับฟังซึ่งกันและกันด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยเราต่างฝ่ายต่างมั่นใจต่างแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันใส่ใจรับฟังกันอีกสักนิดหนึ่ง9ถ้วยของคุณก็จะกลายเป็น10ถ้วยช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ออกจะแนวแบบบางทีอาจจะไม่ได้ฟังเสียงของคนรักเท่าไหร่หรืออาจจะปิดกั้นความคิดเห็นของเขาก็เปิดใจรับฟังกันสักเล็กน้อยที่จะทำให้ปรับจาก9ถ้วยให้เป็น10ถ้วยให้เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบให้ได้นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะคนโสดล่ะคะ สี่ถ้วยมา ถ้าสี่ถ้วยมาตำแหน่งคนโสดคือบอกเลยค่ะว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในเวลานี้ คุณยังกังวลกับความรู้สึกที่ผ่านมาว่าใช่หรือเปล่า คุณยังไม่มั่นใจกับการที่จะเรียนรู้หรือเปิดใจในเรื่องความรู้สึกใดๆให้กับใครที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดดูใจกันไปก่อนยังไม่ต้องรีบตัดสินใจอะไรนะคะ และเดี๋ยวยังไงเรื่องของความรักเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีอาจจะมีใครบางคนแอบรักแอบชอบเราอยู่ก็ได้นะ ส่งความรู้สึกดีๆให้กับเราหนึ่งถ้วยเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเราไปแอบชอบเขาหรือเขามาแอบชอบเราต่างฝ่ายต่างแบบแอบส่งความรู้สึกดีๆแต่ไม่เปิดเผยให้กันและกัน และในที่สุดคือต่างฝ่ายต่างไม่เหมือนยังไม่เปิดใจก็เลยทำให้คุณลังเลกับความรู้สึกก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ารู้สึกว่าการแอบชอบหรือการแอบรักทำให้คุณได้ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจด้านความรู้สึกก็ไม่ต้องรีบค่ะ และเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงเดือนหน้า ความรักอาจจะชัดเจนมากขึ้นก็ได้เพราะช่วงนี้อาจารย์อยากให้คุณเนี่ยโฟกัสเรื่องของการงานและการเงินก่อนเพราะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็เปิดใจเรียนรู้ไปแต่ยังไม่ต้องตกลงปรงใจก็ได้นะ แต่ก็มีโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นได้เพราะหนึ่งถ้วยคือมีความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างที่กำลังส่งมาให้คุณเป็นกำลังใจดีๆเปิดใจเรียนรู้ก็จะทำให้คุณได้มีความสุขแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะให้เวลากับตัวเองเพื่อจะโฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินก่อนและความรักค่อยว่ากันในช่วงเดือนหน้าก็ได้นะคะสำหรับความรักของคนโสดค่ะต่อไปรู้สึกภาพร่างกายและสิ่งควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายคือระวังในเรื่องของการงานที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรมากมายลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองเยอะไปหน่อยนะคะบางทีเนี่ยต้องดูแลใส่ใจตัวเองในเรื่องการพักผ่อนนะแล้วก็ความลังเลสงสัยความกังวลใจคืออารมณ์เราอะบางทีเราพักผ่อนน้อยเนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องของความเครียดความคิดมากหรือส่งผลในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มีความไม่ 100% เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นร่างกายการนอนหลับพักผ่อนสำคัญที่สุดนะคะจะทำให้คุณมีความมั่นใจและตัดสินใจกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความมั่นใจแบบ 100% นะก็พักผ่อนเยอะๆหน่อยนะคะไม่ได้มีสุขภาพร่างกายที่ต้องกังวลอะไรมากมายเพียงแต่ว่าให้พักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่มนะคะจะได้มีสติ มีสมาธิในเรื่องการงานต่างๆที่เราต้องลงมือทำในช่วงระยะเวลานี้มีใครบางคนกำลังรอช่วยเหลือคุณอยู่หากว่าเวลานี้เราต้องไปติดต่อสื่อสารพูดคุยกับใครก็จะพบคนใจดีเนาะให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือเราเป็นที่ปรึกษากับเราได้นะคะในใจคุณเนี่ยบอกเลยค่ะว่ารู้สึกอึดอัดกังวลใจเพราะคุณต้องใช้เงินในการลงทุนน่ะต้องการด้านการเงินอะไรบางอย่างมาลงทุนในเรื่องการงานต่างๆแต่บอกแล้วค่ะว่าปลายทางเนี่ยอาจารย์มองว่าในช่วงนี้ดวงชะตาชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงค่อนข้างที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงให้เตรียมพร้อมรับความโชคดีและเปิดใจเรียนรู้สิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นนะคะปรับเปลี่ยนตัวเองหน่อยละกันนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยในการกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีย์ณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีย์ณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีย์ณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีนี้ถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ